และนี่เดี๋ยวเราต้องขึ้นมาทำอะไรบ้าง
เดี๋ยววันนี้เราว่าเราจะไปทำบ้านดินกัน ที่แม่แจ่ม เริ่มแรกไปปรับพื้นที่ดินแล้วทีนี้เราจะต้องทำฐาน อันนี้คือใส่ดิน ที่เราจะมาทำคานเสร็จก็เอามาก่อกัน ก่อแบบสลับกันน่ะ แบบนี้ อะไรอีก
ปัญหาก้อนข้าวโพดที่มันยังไม่เสร็จตอนนี้ก็จะแบ่งเป็น2ทีมเนาะทีมหนึ่งขึ้นไปทำส่วนนี้ปรับพื้นและอีกทีมหนึ่ง
สองทีม
อยู่ที่แม่โจ้อัดก้อน แล้วตามขึ้นไปพรุ่งนี้ตอนเช้า
เวลาเดินทางเราอีกอ่ะ
มันก็เหลือแค่ครึ่งวันของวันนี้อ่ะ
วันอ่ะ
ใช่
คือวันนี้เราพูดง่ายๆคือวันนี้เราเอาเรื่องฐานก่อน เอาเรื่องฐานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
เราขึ้นไปต้องทำอะไรบ้าง
เราจะไปฟิกอะไรให้มันเป๊ะไม่ได้เราต้องไปดูหน้างานด้วย
โอเคเนาะ
โอเคโอเค
งั้นแค่นี้แหละ ของเรา โอ๊ยขอโทษค่ะ ไม่เขาเนี่ยเขาไปรถตู้
เดี๋ยวไปเอาในรถดิ
นางงามบวม อันนี้
อย่าพี่โป้ เนี่ยพี่พลอยดูดิเขาแต่งชุดมาแต่ปีหนึ่งมาแล้ว
มันเลอะไงลุยงานก็ต้อง
เตรียม
มันเลอะไง
ไม่เหนื่อย เห็นละชื่นใจแล้วพี่ค่อยยังชั่วหน่อย
คิดว่าพี่ไอ้เปลือกข้าวโพดที่เอามานี่คิดว่าจะได้จะพอบ้านหลังหนึ่งไหม
ไม่พอพรุ่งนี้ต้องทำอีกโทรไปสั่งเพื่อนละน่าจะเป็นค่ำๆอะค่ะ
แล้วก็ค่อยอัด
เพราะว่ามันได้ทำพรุ่งนี้ค่ะ หมายถึงว่าทำอะไรไปแล้วบ้างใช่ไหมคะก็อย่างแรกเพาะเห็ดแล้วก็อันนี้เป็นวิธีที่2ค่ะคือทำบ้านดิน ค่ะ อาจารย์ปรีชารัตนางเคยพูดกับหนูว่าเห็ดมันเกิดจากขยะ หนูก็เลยมองว่าอันเนี้ยมันก็คือขยะมันก็น่าจะเกิดได้
ทำอะไรก่อน
ทำกับข้าวกินก่อน
ไปถึงก็ ต้องกินข้าวก่อน
ใช่
หิวข้าวมาก
ไม่ได้กินข้าวแล้วอัน
เฮ้ย ไม่ได้หิวขนาดนั้น
แหมอย่า
ผมมาครั้งแรกคือเป็นดินยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับคือมาดูที่มาดูพื้นที่แล้วอันนี้ เหมือนเขาจะขึ้นก่อนที่พี่พึ่งจะมารอบที่จะมาอัดข้าวโพดนะครับเขาน่าจะสร้างก่อน ที่จะมาจะยังไงต่อดีเดี๋ยวประชุมกันอีกทีนึงครับคุยกันอีกทีนึง
เดี๋ยวโป้สะสมแอนนะฝ้าย <laughs> ถ้าโป้สะสมความแค้นนี่
ว่าเราจะแบ่งงานกันยังไง แบ่งงานใหม่แบบนี้ครับ
แล้วก็จะขึ้นโค้งอย่างจะเริ่มลงเมื่อใดนะ
เริ่มถ้าเสร็จนี่คือเริ่มได้เลยป่ะ
ถ้าเสร็จถ้าปรับหน้านี้เสร็จก็เริ่มได้เลยครับ
ไป
เฮ้ย
ห้องอ่ะ
เอาเปลือกที่ไหน
ก็หัว ก็ตาจะปาไป
คือตอนนี้คือ เอาดินใส่กระสอบครับก็คือดินนี้มาจากที่ว่าเราปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาดินใส่กระสอบคือกระสอบนี้เราก็ซื้อมา เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ดินที่ใส่กระสอบนี้ไปทำเป็นฐานนะครับ
เธอว่าไหม มันน่าจะได้สัก60ก้อน เนี่ยมันแถวละ20อันหนึ่งสอง พอป่ะ เรียนบัญชีค่ะพี่ ก็ หนูอยากทำอ่ะมันประเด็นคืออยากทำอยากอาสาอยากช่วยชาวบ้านเงี้ยค่ะ เอาจริงๆนะ หนูจะมองว่าหนูแบบว่า อาจเอื้อมก็ได้นะ หนูมีไอดอลเป็นในหลวงพี่ ทำไมในหลวงถึงคิดกังหันน้ำใช้พัฒนา ในหลวงไม่ได้เรียนมาเหมือนกัน ถูกไหมคะ หนูไม่ได้เรียนทำบ้านดินมาเหมือนกันหนูไม่ได้เรียนเพาะเห็ดมาเหมือนกัน หนูก็ทำได้ หนูมองว่าในหลวงอ่ะท่านคงคิดว่า เราต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อที่จะมีใครปฏิบัติตาม และถ้าคนไทยทุกคนมองว่าในหลวงทำเถอะคนเดียวทรงพระปรีชาอยู่ท่านเดียว มันจะเกิดประโยชน์อะไรที่ในหลวงทำอยู่ทุกวัน ถูกไหม หนูไม่ได้ว่ามองว่าหนูต้องเก่งฉกาจเหมือนในหลวงแต่หนูแค่เอาส่วนหนึ่งของท่าน มาคิดก็พอแล้วหนูไม่ได้บอกตัวเองดีนะ แต่หนูมองว่าอะไรที่หนูขวนขวายจะทำได้ก็ทำ เท่าที่กำลังของหนูความสุขของหนูหนูทำว่าเพื่อความสุขของหนู พอเวลาหนูเห็นชาวบ้านเขาแบบว่า ขอบใจนะแค่คำว่าขอบใจมีความสุขอะพี่มันโอเคมันอิ่มอะ ทุกคน เขากินข้าวเพื่ออิ่มใช่ไหม หนูกินรอยยิ้มก็พอละ โอ้ยหนักไหม <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปแม่แจ่มกันค่ะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์31ประมาณ130 กิโลได้ค่ะประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ นี่ได้ประมาณ40 กว่าก้อนค่ะ ถ้าใช้ก็ใช้ประมาณ100 ก้อนค่ะพี่ เดี๋ยวคืนนี้เพิ่งจะไปอัดลงถุงกับน้องอีกทีนึงค่ะพี่ แล้วก็ขนมาค่ะ
150 15.16อ๋อ17อ๋อ20ดีกว่า <laughs> ก็20
อ่ะ20 คูณ 4ก็80
มันก็เท่ากัน
ว่าไปมันจะเต่ากันได้ห้อง
มัน จะเท่ากันได้ใดอ่ะ
นี่มันสี่
ถ้ากระสอบใส่ข้าวเป็นอีกอย่างไง
ใหญ่ๆถ้าเป็นกระสอบปุ๋ยอะ
เพราะว่าปูนมันหนักไง
ถ้ากระสอบปุ๋ยก็อันเดียวก็พอดิ
ก็พออ่ะถ้ากระสอบปุ๋ยอ่ะ
แต่ประเด็
แต่ว่า
นคือตอนนี้เราใส่มันกว้างมัน
อืม
แคบกว่า
กว่าสี่
อ๋อคือคำนวณกระสอบกันครับกระสอบมันไม่พอครับตอนนี้ก็เลยว่าจะวัดขนาดแล้วก็ดูว่าเหลืออีกประมาณกี่กระสอบอะครับ
ประมาณ 30
ก็ตอนนี้ก็มันจะใช้กระสอบทั้งหมด272ครับกระสอบไซส์ประมาณขนาดนี้นะครับ 272 กระสอบ แต่ตอนนี้เรามีอยู่ 148 แล้วครับ ก็จะเอามาเพิ่มอีก ตอนนี้เดี๋ยวรอพี่เขาจะขึ้นตามมาอีกครับ คือที่เปลือกข้าวโพดครับ เขาจะเอาเปลือกข้าวโพดมาส่งที่นี่ครับ ก็เลยจะฝากซื้อขึ้นมาด้วยครับ เพราะว่าข้างล่างนี่มันจะถูกหน่อยในเมืองมันจะถูกหน่อยครับ ประหยัดต้นทุนเรา
เท่าไหร่50 กิโลอ่ะ
เป็นกระสอบปูนนะกระสอบปูน
เป็น
ขนาด50โลอ่ะ
กระสอบปูนขนาด50 โล
บ้านพี่แอมซื้อแล้วฝากอาจารย์ พี่แอมจะขึ้นมาตอนเย็นป่ะเจ๊กะ
ก็ขึ้นมาตอนเย็นแต่เราไม่ทันไงท็อป ก็คือ
แล้วก็
พี่จะให้พี่แอมอ่ะซื้อตอนนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าอาจารย์บรรจงขึ้นมาจะให้ อาจารย์บรรจงเอาขึ้นมาให้เราเลย
ก็ให้พี่แอมซื้อขึ้นมาเลย
ก็พี่แอมเขาขึ้นมาตอนเย็นวันพรุ่งนี้ไงแต่อาจารย์บรรจงจะขึ้นมาพรุ่งนี้เช้า
อ๋อตอนเย็นพรุ่งนี้ อ๋อพี่แอมขึ้นมาวันพุธแมลงกะ อ๋อก็นึกว่าตอนเย็นวันนี้ <laughs> เออ เอาเป็นว่า ปีซื้อแล้วปีฝากอาจารย์บรรจงมาดีกว่าก็ครับวันพุธอาจารย์มาเจ้าอยู่อ่ะ
บอกมันไปซื้อเดี๋ยวนี้เลย
โจบรรลัย เอาน้องมาแล้วไม่เห็นคุยกัน
อันนี้เป็นแบบ ปัญหาที่พบเนาะตั้งแต่ตอนเช้าเลยก็คือ อยากให้แบบ ทุกคนอะโฟกัสในเรื่องของกิจกรรมที่เราทำอะให้มากขึ้นกว่าเดิม ยังไงอะ <laughs> เหมือนกับตอนเช้าอะเห็นไหม โละเหละอย่างเงี้ยก็เป็นเพราะแบบมันแผนมันอาจจะคลาดเคลื่อนไป ก็คือตอนนี้ก็คือเราต้องกลับมาว่าเราควรจะโฟกัส ตรงจุดนี้ สิ่งที่เราอยากจะ ต้องการสื่อให้กับชาวบ้านรู้ว่าบ้านดินของเราทำไมถึงต้องทำขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็คือให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องนี้แล้วเวลาพูดกับชาวบ้านมันก็จะพูดได้ เฮ้ยมันช่วยลด การเผาขยะนะ ช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้อีกทางหนึ่งหลายๆอย่างไปต่อยอดโอเคนะครับแล้วก็รับทราบกัน
ไอตัวคานเนี่ยมันจะต้องเอา ก้อนข้าวโพดเนี่ยวางทับบนคานใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละเพราะคานมันก็จะอยู่ระหว่างเสาไง
ก็อย่างนั้นแหละ
ถูกแล้วคือการใช้เสา
คือขยับออกมาก็โครงสร้างก็ต้องยาวขึ้นหมด
โครงสร้างข้างบน
ก็เท่าที่สรุปไว้ วันนี้ก็คือ สรุปเรื่องการทำบ้านดินทั้งหมดก็คือว่าวางแผนว่า คือผนังเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เพราะว่าตามจริงแล้วผนังมันทำได้2แบบ คือเป็นมีเสายึดกับเป็นผนังแบบคือแบบเป็นผนังเดี่ยวๆ คือไม่มีเสายึดเลยอะไรเงี้ยค่ะ เป็นใช้ผนังรับน้ำหนัก แต่อาจารย์ให้ใช้แบบมีเสายึด
มันจะติด
ตัด ติดตัดแบบนี้
แล้วมันจะไม่พอดี
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ผนังรับน้ำหนักนะเราจะได้ตัดแค่ตรงหัวมุมมันจะมีปัญหาคือว่าตรงหัวมุมที่มัน
ปัญหาที่ตามมาอีกก็คือ
ไขว้กันอะ ไขว้แล้วมันเหลื่อม
มันเหลี่ยมมันมาเราจะตัดแค่
มันจะมีช่องโหว่ระหว่างเสาก็คือว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไรเนี่ย
หัวมุมแค่สี่ด้านตรงนี้แต่อันเนี้ยคือดูมันตัดที่ต้น
ในการยัดตรงช่องโหว่ระหว่างเสานั้น
ใช่มันจะต้องได้ตัดหัวมุมมันจะตัดยากเพราะว่าเปลือกข้าวโพดมันแน่นใช่ไหม
ปัญหา
คือประเด็นเนี้ยเราต้องคุยกับช่างแล้วว่าจะให้
ก็คือ
ใช่
ทำแค่หลังคาหรือว่าจะให้ทำเสา
ตั้งแต่ซังข้าวโพดเนาะ เพราะว่า เครื่องอัดที่เราเคยติดต่อไว้เนี่ยมันพัง ระยะเวลาในการทำซังข้าวโพดเนี่ยมันก็เลยช้าไป ก็เลยต้องเสียแรงงานคนเนี่ยในการทำข้าวโพด ทำซังข้าวโพดไปอีก พรุ่งนี้ที่วางไว้ตามแผนเนี่ยก็คือ จะ อย่างแรกเลย ก็ต้อง รอเขาปักเสาตั้งเสาให้เราก่อน แล้วเราถึงจะทำฐานได้ เพราะว่าฐานเนี่ยมันต้องติดกับเสา แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยถ้าเกิดกระสอบมาแล้วก็จะอัดดินลงกระสอบอีก เพราะว่า กระสอบที่วันเราทำวันเนี้ยมัน ไม่พอ แล้วถ้าพรุ่งนี้ฐานเสร็จไวแห้ง อาจจะมืดหน่อย ก็จะทำผนังก็คือจะเอาซังข้าวโพดเนี่ยมาตั้งเป็นผนังเลย จะเริ่มทำผนังเลย แต่ก็คงจะยังไม่ได้ย่ำดินโบกฉาบอะไรแน่นอน ในวันพรุ่งนี้นะคะ หลังจากตรงนี้ก็จะไปอัดก้อนข้าวโพดกัน คืออัดใส่กระสอบ
ก็วันนี้เนาะเราก็จะมา เอาเปลือกข้าวโพดเนี่ยค่ะใส่กระสอบเพื่อที่จะเอาลงไปมอแม่โจ้ไปอัดเป็นก้อน
อ่าฮะ
สำหรับทำบ้านดินอีกทีหนึ่งค่ะพี่
ไม่รู้
มันต้องทำเพิ่มอ่ะพี่ไม่พอ2ถุงได้1ก้อน ก็ตีไปเลย1,000 โล100 ถุงค่ะพี่
ที่เราต้องมาเก็บข้าวโพดกันตอนกลางคืนก็เพราะว่า ในตอนกลางคืนมันมีน้ำค้างฝุ่นมันไม่ฟุ้งอย่างเงี้ยค่ะพี่มันก็ทำให้เราไม่คัน
ขึ้นเลย ไม่รู้หรอกเอาเดี๋ยว พี่เหยียบข้างนึง
อย่านะมือพี่โป้นะ
ออกสิคุณชายอุ้ยมันสูงอะหนูก้าวไม่ไหว ไม่ตรงตัวก่อนนะ
ชาวบ้านไม่มีเขาก็เอานี่แหละ ไหนๆก็จะมาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ต้องเอาเต็มที่ ตอนกลางวันนี้เราจะเลี้ยงข้าวเหนียวนะ ไม่ต้องล้างมือ
ติดมือ
ใช่ไหมเราก็วัดไปประมาณ2 นิ้วแล้วก็ไปเทียบกันในหลุม อีกเยอะเลยค่ะ มันต้องเลยไม้ขึ้นมาประมาณ2 นิ้ว
ต้องเลยไม้ขึ้นมา
สภาพดิน ถ้าดินแข็งก็ช้าหน่อยแล้วอุปกรณ์เราก็ไม่มี ปกติมันต้องมีเสียงช่วย
บิดได้แนวขวา ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งพูดนะ
ปีนค่ะ มีโป้งเป็นสอง
เนาะคะอันนี้เนาะ เสาต้นแรก ของบ้านดินของเรา ที่จะทำมันขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็น เสาที่เราภูมิใจที่สุด ที่เราได้ในวันนี้ภูมิใจปะภูมิใจ แค่เนี้ยชื่นใจละ
ชีวิตจิตใจมอบให้แม่โจ้ เราแผ่ดุจโลกปกป้องครอง
เสาต้นแรกบนรากฐานยอดดอยเป็นเสมือนหมุดหมายของความมุ่งมั่นตั้งใจ และเสมือนสักขีพยานของความสามัคคี นับแต่นี้ ทุกเม็ดเหงื่อที่อาบหัวใจ ทุกรอยเท้าที่ย่ำนวดดิน ทุกอุ้งมือที่โอบดินฉาบทาฝาบ้าน จะสร้างบทเรียนให้เกิดแก่ชีวิตและทำให้เธอและเขาเหล่าบรรดาคาวบอยได้เรียนรู้อะไรบ้าง ติดตามได้ในปั้นฝันเดอะบัณฑิตพื้นที่ฝึกชีวิตสำหรับปัญญาชนตอนหน้าครับ จากเสาต้นแรกสู่ฟางก้อนสุดท้าย มีบทเรียนชีวิตจากแบบฝึกหัดฝันอะไรบ้างที่เหล่าคาวบอยต้องเรียนรู้และฟันฝ่าสู่เป้าหมาย ร่วมพิสูจน์ปณิธานงานหนักไม่เคยฆ่าคนพร้อมกับพวกเขา ปั้นฝันเดอะบัณฑิตพื้นที่ฝึกชีวิตสำหรับปัญญาชน วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ เวลา 15:30 น.ถึง 16:30 น.ทางช่อง NOW26